ครับผมก็พ่อจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ EP นี้ความฝันในวัยเด็ก EP 2
ความฝันได้ไหมเมด EP 2ครับ
ทีมในฝันครั้งนี้แล้ว EP ที่แล้วเป็นของข้าวโพดไปละ EP นี้เป็นของผมบ้าง
ครับ ครับผม
ก็ต้องบอกว่าทีมของข้าวโพด โอ้โห มีแต่ตัวเทพๆเนาะ
ครับ
ทีมในฝันในวัยเด็ก
อ่าครับผม
ของข้าวโพดไปละ มาดูทีมผมปะทะทีมข้าวโพดบ้าง
ครับ
กติกาเหมือนเดิม ห้ามเลือกทีมตัวเอง ผมก็ห้ามเลือกนักเตะแมนยูเนาะ
อ่า ครับเออ
นักเตะต้องเป็นยุค 90 ถึง 2000 ตัวจ่ริง
ใช
11คนสำรอง
ครับ
7 คน ผู้เล่นก็คือผมห้ามซ้ำกับข้าวโพดละ นี่เราจะได้หลากหลายเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ทีมข้าวโพดทีมที่แล้วนี่ผมจะมาปะทะกับทีมคุณละ
อ่า โอ้โห ครับผม
ทีมข้าวโพดต้องบอกว่าเทพมาก โอ้โห โรนัลโด อองลี
อ่ะ
ฟิโก้
ครับ
กลางเป็นซีดานริวาโด
อี
ปีโลกองหลังฟิลิปลาม
โล ครับ
โรเบโต คาร์ลอส บลองเนสตา ประตูโอลิเวอร์คาน
ครับ
มา
ครับ
เรามาสู้กัน เหมือนเล่นเกมเนอะ
อ่าต่อจอยเลยดีกว่า <laughs>
มา ทีมตู่ยูไนเต็ดกันบ้าง นี่
โอ้โห
ข้าวโพดยูไนเต็ดเจอตู่ยูไนเต็ด
ครับครับอ่า
ข้าวโพดเล่นระบบ 4-3-3 แต่ผมชอบยุคผมอะทีมในฝันผมต้องระบบนี้เท่านั้น 4-4-2 สมัยนี้ไม่มีแล้วแหละ
อ่า ครับผม
หาน้อยมากที่ทีมจะเล่นระบบ 4
ครับ
เป็นคลาสสิกเลยเนาะกับทีมในยุคเราอ่ะ
ครับ
ผู้รักษาประตูครับข้าวโพดมือหนึ่งคือโอลิเวอร์คานใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับ
ของผมครับจิโลจิบุฟฟอนนี่
โอ้โห สุดยอด
ผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีของยูเวนตุส
โอ้ ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าบุฟฟอนถือว่าถ้ายอมรับเลยสมัยก่อนเด็กๆผมเล่นเกมนะ ยังไงผมก็ซื้อบุฟฟอนคนแรกอ่ะ
อ่าครับผม
คือบุฟฟอนนี่เป็นผู้รักษาประตูที่แบบโอ้สุดยอดมากของทีมชาติอิตาลีอ่ะเล่นยาวนานมาก
ใช่
ดังตั้งแต่สมัยอยู่ปาม่าแล้ว แล้วก็ย้ายมายูเวนตุส
ครับ ครับ
แล้วผมจำได้เลยบุฟฟอนเป็นผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดณเวลานั้นนะในการย้ายทีม
โอ้โหครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหบุฟฟอนนี่เหนียวหนึบเร็วปัดดีคือแบบโอ้ทุกอย่างอ่ะ
เออ
นะครับอ่ะนี่เทียบกันเลยบุฟฟอนเจอโอลิเวอร์คานใครจะเหนียวกว่ากัน
<laughs> ครับผม
แต่จริงๆถ้าถามว่าผู้รักษาประตูที่ชอบที่สุดถ้าถามในมุมผมนะก็คือปีเตอร์ชไมเคิลแต่ว่ามันเลือกแมนยูไม่ได้ไง
อ้าวนั่นไง ครับผม
<laughs> เนาะก็เลยต้องเลือกเป็นบุฟฟอนแต่ว่าบุฟฟอนก็ถือว่าเป็นนักเตะที่แบบหนึ่งในใจเลยหนึ่งในใจประตูที่เลือกคนแรกๆในยุคนั้นน่ะ
อ่าใช่ ครับ
โอเคครับประตูไปละแผงกองหลังกันบ้างมาปะทะกันข้าวโพดแบ็คขวาผมครับลิลิยงตูลาม
ครับ โอ้ ไอ้ยา
โอ้โห
ครับผม
สมัยนั้นอ่ะผมยอมรับอ่ะอีกหนึ่งอันเลยแบ็คขวาที่ผมนึกอ่ะก็คือต้องตูรามเลยนะ
ใช่อืมใช่เลย
อืม
ครับชุดแชมป์โลก
ถ้า เออชุดแชมป์โลกลิลิยงตูรามนี่ถือว่าผมว่าเป็นแบ็คขวาที่น่าจะดีที่สุดในยุคนั้นน่ะเป็นทีมชาติฝรั่งเศสนะ
ครับ ครับ ครับ
สโมสรที่เขาดังก็ยูเวนตุสโอ้นี่ผมเลือกยูเวนตุสสองคนเหมือนกันนะเนี่ยบุฟฟอนก็ยูเว่
ครับ อ่าครับ
ตูรามนี่ก็ยูเว่แล้วก็เป็นอดีตนักเตะปาม่าทั้งคู่ด้วยตูรามก็เคยอยู่ปาม่า
ครับ โอ้
เออบุฟฟอนก็อยู่ปาม่ามาก่อน
ครับ
อ่า ตูรามต้องบอกว่าเด่นทั้งเกมลุกเกมรับโดยเฉพาะเกมรับนะเหนียวมากเป็นแบ็คขวาที่แบบหุบไปยืนเซนเตอร์ได้ด้วย
อ้าวใช่ ถูก ครับ
สุดยอดเลยอืม โอเคครับแบ็คขวาผมเลือกลิลิยงตูรามแล้วถ้าเด็กๆสมัยนี้อาจจะรู้จักในมาคัสตูรามอาจจะงงนะว่าแบบอ้าวตูรามเหมือนกันมาคัสตูรามนี่คือลูกของลิลิยงตูราม
ครับ อ่าใช่ ใช่รุ่นลูกเลย
เราดูตั้งแต่รุ่นพ่ออะ <laughs> จนตอนนี้มาถึงรุ่นลูกแล้วอ่ะรุ่นลูกก็มาเล่นในเกาโชกับอินเตอร์มิลานแล้วมาคัสตูรามเนาะ
ครับ ครับผม
อืมโอเคแบ็คขวาผมแล้วครับ
ครับ
แบ็คซ้ายแน่นอนครับเปาโลมัลดินี่
โอ้ยเออ
โอ้โห คือแบ็กซ้ายอะผมก็ยอมรับโรเบโตคาร์ลอสของข้าวโพดอ่ะมันเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแหละแต่อีกหนึ่งคนที่อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของเกมลุกหรือฟรีคิกนะแต่ถ้าเกมรับนะ
ครับ
ยกเลยเปาโลมัลดินี่
โอ้ย ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติอิตาลีของเอซีมิลานโอ้นี่ผมเลือกมานี่ก็กันโชว์หมดเลยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> สามคนแรก
อ่า <laughs> นั่นน่ะสิ
<laughs> เออ เราก็ต้องบอกเปาโลมัลดินี่เป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นตำนานของเอซีมิลานนะเล่นสโมสรเดียว
ใช่ โอ
ตลอดอาชีพเลยเออ
้ ครับ
คือเล่นจนแขวนสตั๊ดอะถือว่าหายากมาก แล้วปัจจุบันเอซีมิลานก็ยกเลิกหมายเลขสามของเปาโลมาลดินี่ไปเลยไม่มีใครใส่เบอร์สามละ
เออครับ ครับ เออ ครับผม
เป็นกัปตันทีมเอซีมิลานแล้วก็กัปตันทีมอิตาลีด้วยกัปตันทีมทีมชาติอิตาลีด้วย
ครับ
มาลดินี่ผมว่าก็ทรงคล้ายๆตูรามอ่ะหุบมาเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วย
ครับ
อืม อ่าแบ็กซ้ายผ่านไปเป็นไงข้าวโพดคุณหนาวยังเจอทีมผมเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยทั้งตูรามทั้งมัลดินี่
เอา เอาเรื่องครับเอาเรื่อง
อ่า เซนเตอร์ฮาฟผมบ้างครับคนแรกครับฟาบิโอคานาวาโล
เฮ้ยโอ้
โอ้โห ชุดแชมป์โลกเหมือนกัน
ครับ
อิตาลีอีกแล้วผมนี่อิตาลีสามแล้วนะ
เป็นยุคแรกๆที่แบบเซนเตอร์ตัวเล็กๆอะ
เออ
ครับ
ผมอะยอมรับว่ายุคเนี้ยอะเด็กๆอาจจะแบบนึกหาเซนเตอร์ค่อนข้างยากเนอะแต่ถ้านึกทรงอะลิซันโดมาร์ติเนสของแมนยู
อ้าวใช่ ครับ
เออแต่ว่าถ้าเรื่องของโอ้โหลูกหนักลูกอะไรนะต้องให้เลยต้องให้ฟาบิโอคานาวาโลคือเป็นเซนเตอร์รูปร่างเล็กแต่ว่าโอ้โหเล่นแกร่งมาก
ครับ
อืมทีมชาติอิตาลีเหมือนกันสโมสรปาม่าอีกแล้วนี่ผมชอบปาม่ามากเลยสมัยก่อน
เออ ครับ
มีแต่ตัวดีๆ บุฟฟอนตูราม
ครับ โอ้โห
คานาวาโลคานาวาโลนี่ก็ย้ายไปดังกับทั้งเรอัลมาดริดทั้งอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ก่อนที่แต่สมัยดังสุดผมว่าก็น่าจะเป็นปาม่าเขาเล่นนานมากกัปตันทีมด้วยอืม
ครับ
คานาวาโร่แล้วครับ อีกหนึ่งคนครับโซแคมเบล
เฮ้ยอังกฤษมาแล้ว
เออ
<laughs> ครับผม
เป็นไงล่ะ ผมเลือกเซนเตอร์อันนี้เท้าซ้ายด้วยโซแคมเบล
โอ้โห ครับ
ทีมชาติอังกฤษ
ครับผม
ของสโมสรถ้าสมัยดังสุดก็ต้องเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์นะ
ครับ
ก็ต้องบอกประวัติว่าโซแคมเบลเป็นอีกหนึ่งคนเหมือนหลุยส์ฟิโก้เลย ย้ายทีมแล้วแฟนบอลเกลียดที่สุด <laughs> หนึ่งในห้าผมว่าหนึ่งในห้าอ่ะ
ที่ไปอาร์เซนอลหรือเปล่าครับ ที่ไปอาร์เซนอลหรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า
ย้ายฟรีจากสเปอร์ไปอาร์เซนอลแล้วข้ามฟากเหมือนบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดอ่ะ แต่นี่หนักกว่าคือแบบโอ้โหย้ายในลอนดอนน่ะอาร์เซนอลกับสเปอร์
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่านักเตะจะย้ายไปอ่ะ
อืม
แล้วแบบโอ้โหย้ายไปทีมคู่อาฆาตแล้วตัวเองเป็นนักเตะคนสำคัญที่สุดของสเปอร์กองหลังเบอร์หนึ่งทีมชาติอังกฤษโอ้โห
นั่นน่ะสิ ครับ
อืม ก็ต้องบอกยุคนั้นผมว่ากองหลังอังกฤษ โอ้โหโซแคมเบลนี่คือแข็งแกร่งมากเร็วเล่นลูกกลางอากาศดีสกัดแม่นเติมเกมก็ได้เอ้ยหมายถึงลูกฟรีคิกหรือลูกเตะมุมเงี้ยแคมเบลก็ขึ้นมาทำประตูได้บ่อย
ครับ ครับ ครับผม
เป็นไงเทียบกับโลลองบองกับเนสตาแล้วมีอิตาลีเหมือนกันนะสองคน
สุดยอดนะเนี่ย
เออ สุดยอดสุดยอดชนกันเลย
ครับ
กองกลางครับของผมกองกลางจะเยอะกว่าข้าวโพดหน่อยเพราะกองกลางข้าวโพดสามของผมสี่
เอามา ครับ
ผม4-4-2นะ คนแรกครับมิดฟิลด์ตัวรับผมครับแพทริกเวียร่า
เฮ้ย โหเอ้ยผมชอบมากเลยกลางเนี่ย
โอ้ โห เออ
วันนี้ครับ
คือผมบอกเลยตอนเล่นเกมตอนเด็กๆนะถ้าไม่ใช่รอยคีนก็คือเวียร่าอ่ะ
เออโห เล่นบอลคลาสสิกอีกแล้วครับคนดี
ใช่เวียร่านี่โอ้โหเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่โอ้โหทั้งเล่นหนัก
ครับ
คือเล่นหนักแต่เล่นดีนะ
ครับ
เออเล่นหนักขึ้นเกมได้ขึ้นไปทำประตูได้ซ้อนเซนเตอร์ฮาล์ฟโอ้โหได้ทุกอย่างคือแบบสุดยอดอะแพทริกเวียร่าเนี่ย
ยอดอ่ะ
เออก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศสดังสุดก็สมัยอยู่กับอาร์เซนอล
ใช่
ถ้า เด็กๆยุคนี้ดูก็อาจจะคุ้นกับแพทริกเวียร่าตอนคุมคริสตัลพาเลซเนาะเป็นผู้จัดการทีม
ใช่ใช่ครับผม
แต่สมัยเรานี่โอ้โหแพทริกเวียร่าเวลาเจอรอยคีนนะผมจำได้เลยโอ้โหเล่นกันแต่ละนัดนี่แบบหนักๆทั้งนั้น
โอ้โห
เรียกว่าเสียบเน้นๆ
ครับ
ใช่ไหมเอาหัวดันกันนี่คือแบบ
โอ
ตั้งแต่อุโม้งค์อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
อ่าแพทริกเวียร่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับผมละชนกับอังเดรปีโลของเขาพ่อแล้วนะ
ครับ
playmaker ผมครับพาเวลเน็ตเวด
เฮ้ย
เอ
โห
อ นี่ตัวปั้นเกมผมพาเวลเน็ตเวดเท้าซ้ายซ้ายผ่านตลอดครับทีมชาติเช็ก
ตำนานเหมือนกันนะ ครับ ครับ
ยูเวนตุส ยูอิตาลีกัน <laughs> คือเราก็ต้องยอมรับจริงๆนะสมัยนั้นแบบเกาโชนี่คือรวมซูเปอร์สตาร์จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
อ่าต้องบอกสมัยก่อนพาเวลเน็ตเวดเอาสมัยนี้เหมือนใครเดียถ้าเราพูดเด็กๆอาจจะนึกฟอร์มไม่ออก
เน็ตเวด
ผมว่าคล้ายๆเควินเดอบรอยของแมนซิตี้
เออ อ่ะประมาณนั้น
เออประมาณนั้นนะทรงประมาณเควินเดอบรอยอ่ะ
ครับ ครับ
ผ่านบอลดียิงไกลดีฟรีคิกก็ดี
โอ้โห ใช่ ครับ
เท้าซ้ายพาเวลเนตเวดโอ้โหสุดยอดมาก ก็ดังสุดก็นั่นแหละยุคยูเวนตุสนั่นแหละครับพาเวลเนตเวดเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ครับ
ปีกขวาผมครับคาเลนเซดอฟ
โอ้โหอันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ
โอ้โห
เท้าหนัก
เออ ปีกขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ
ครับ
ก็อยู่กับเอซีมิลานจริงๆคาเลนเซดอฟก็ดังตั้งแต่สมัยอยู่กับเรอัลมาดริดแล้วแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้เด่นเหมือนยุคเอซีมิลานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
แล้วผมจำได้เลยว่าคาเลนเซดอฟน่าจะเป็นนักเตะหนึ่งในไม่กี่คนมั้งที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกกับกี่สโมสรผมจำไม่ได้ละได้กับเอซีมิลานอ่ะหนึ่งเรอัลมาดริดสองมั้งอาแจกสามอ่ะ
อุ้ย ช้า
เออรู้สึกจะสามสโมสรมั้งที่ได้ที่อยู่แล้วเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกอ่ะถือว่าเป็นนักเตะไม่กี่คนในโลกอ่ะเออต้องบอกอย่างนั้นดีกว่า
ครับ ยอด
อ่า
ครับ
ปีกขวาผมไปละโอ้โหเป็นไงข้าวโพดแบ็กซ้ายคุณโรเบโตคาร์ลอสเจอคาเลนเซดอฟผมละ
หนักใหญ่ๆนะกันเลย
เออ ตัวชนเดี๋ยวคุณดูปีกซ้ายผมก่อนนะ
เออมา
นี่เอ็ดการ์ดาวิด
เฮ้ย โอ้ย เกือบลืมเขาไปแล้วนะเนี่ย
ผม เออสมัยเราเอ็ดการ์ดดาวิดนี่ถือว่าดังมากเลยนะ
โอ้โห สุดยอด
สุดๆอ่ะเออ เนเธอร์แลนด์เหมือนกันเมื่อกี้คาเลนเซดอฟผมก็เนเธอร์แลนด์
ครับ ครับ
เอ็ดการ์ดดาวิดผมก็เนเธอร์แลนด์เหมือนกันยูเวนตุสอีกแล้วยูเวนตุสส่งเข้าประกวดหลายคนมากทีมผม
ครับ โห
เออ ต้องบอกน้องๆสมัยนี้อาจจะงงว่าเอ๊ะรูปนี้เรา make หรือเปล่าเอ็ดการ์ดดาวิดทำไมใส่แว่น
เออครับผม
เออต้องบอกว่าไม่ได้ make นะครับเอ็ดการ์ดดาวิดเป็นนักเตะคนแรกที่ได้รับเขาเรียกรับอนุญาตเนาะให้ใส่แว่นลงเล่นเนื่องจากว่าตอนนั้นตาเหมือนเขามีปัญหาแล้วก็ขอเป็นเขาเรียกคำขอพิเศษไป
ไม่ไม่ไม่ ใช่ ครับ เออตาครับ
เออแล้วก็ฟีฟ่าอนุญาตเป็นนักเตะคนแรกเลยที่ใส่แว่นคาด
ครับ
ลงสนาม
เออครับ
จนสุดท้ายเขาเรียกว่าอะไรอะเอ็ดการ์ดดาวิดนี่เหมือนแบบเหมือนตาเขาหายแล้วแต่เขาก็ต้องใส่อะเหมือนเป็นเอกลักษณ์อะ
เธอเป็นเอกลักษณ์ ครับผม
เออต้องบอกเอ็ดการ์ดดาวิดเป็นมิดฟิลด์ไม่ได้สูงใหญ่นะรูปร่างเล็กแต่แบบโอ้โห
ไปกับบอลคล่องมาก
ใช่ไปกับบอลคล่องมากรวมถึงการเข้าปะทะสุด
ครับ
ๆนี่ทีมผมนี่เล่นเล่นเน้นอัดคุณเลยนะเนี่ยดาวิดเวียร่าเซดอฟนี่หนักๆทั้งนั้น
จะหักไหมเนี่ย
เออมีพาเวลเน็ตเวดอ่ะเล่นเบาอยู่คนเดียวแต่โอ้โหอีกสามคนนี่ผมยอมรับเลยคู่ต่อสู้หนาวอ่ะ
โอ้โห ถ้ามีรอยขีดอีกวันนี้โอ้โห
เจอ เออเลือกไม่ได้ไงถ้าเลือกรอยคีนมานี่โอ้โหสุดยอด
โอ้โห ครับผม
ผมแถมให้ถ้าไม่รอยคีนก็นี่เลยดิเอโก้ซิมิโอเน่
โอ้ครับผม
โอ้อาร์เจนตินาซิมิโอเน่นี่ก็โอ้โหสุดสุดสุดเหมือนกัน
ครับ
บอลหนักมากโอเคครับนี่มิดฟิลด์ผมเป็นไง
โอ้ย
ตัวรวมตัวเทพสมัยนั้นเนาะถ้า อ่ะ คิดง่ายๆถ้าเราเล่นเกมอ่ะตั้งแต่ทีมข้าวโพดละจนมาถึงมิดฟิลด์ผมอ่ะผมว่าต้องทุกคนต้องเคยเลือกนักเตะเหล่านี้อ่ะอยู่ในทีมตัวเอง
เอ้าแน่นอนครับ
อืม เอ็ดการ์ดาวิดผ่านไปมิดฟิลด์ผมครบละกองหน้าครับ
ครับ
กองหน้าในฝันของผมเลยกาเบรียลบาติสตูต้า
โอ้โห อันนี้แบบ ประตูใครจะรับครับอันนี้
ทีมชาติอาร์เจนตินาของฟิออเรนติน่า
ครับ
โอ้ต้องบอกบาติสตูต้าเป็นกองหน้าคนแรกๆที่ผมตามอ่ะคือเมื่อก่อน เขาเรียกว่าอะไรผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูเกาโชเซเรียอาเพราะว่ามันรวมซูเปอร์สตาร์เนาะ
ครับ
แล้วบาติสตูต้าถือว่าเป็นกองหน้าที่ผมชอบมากอ่ะ
ครับ
เล่นพิงบอลรวมโดยเฉพาะการยิง
โอ้โห
ต้องบอกว่าหนักหนักหนักสุดๆจะพูดคำหยาบก็ไม่ได้สุดๆ
อยากไปไหน ถ้าใครจะขาดเอาครับ
เออ เออประตูสมัยนั้นนี่โอ้โหถ้าบาติสตูต้าขวดเดียวๆนี่ไม่มีทางรับอ่ะ
โอ้โห
ยิงแรงมากคือเป็นคนที่ยิงแบบไม่ต้องมีโค้งไม่ต้องมีปั่นเหมือนสมัยนี้นะไม่ต้องมียิงสวยงามคือแบบยิงอัดหลังเท้าอย่างเดียวอ่ะ
ครับผม ครับ เอาแรงเขาว่า
อืม ใช่เอาแรงเข้าว่าบาติสตูต้านี่คือแบบโอ้สุดยอดมาก
ครับ
ผมจำลูกหนึ่งได้เลยที่ยิงอาร์เซนอลแชมเปี้ยนลีกอ่ะที่ยิงแสกหน้าเดวิดซีแมนอ่ะลูกนั้นแรงมากอ่ะ ที่เขาวัดความเร็วอันนี้ผมจำไม่ชัวร์นะครับแต่วัดความเร็วคือเกิน100
ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะลูกยิงลูกนั้นอ่ะมันเร็วมากอ่ะ
โอ้
มันบ้าไปแล้วอ่ะใครมันยิงได้หนักขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ผมจำได้เลยเหมือนหลุดไปทางขวามั้งแล้วก็ยิงแสกหน้าเดวิดซีแมนอ่ะเออเสียบคานที่เวมบลีย์อ่ะจำแม่นเลยโอ้โห
ครับ
สุดยอด อ่า ผ่านไปแล้วครับบาติสตูต้าอาร์เจนติน่ามั่งอันนี้ผมมาแบบเมกาใต้คนหนึ่งแล้วนะ
ครับ เออ
คู่เขาครับกองหน้าเอาแบบคลาสสิกห้น่อย
โอ ครับ
ราอูกอนซาเลส
ดอนซาเลสครับ
เออ กันยุคกาลาติกอสเหมือนของทีมข้าวโพดเรอัลมาดริด
ครับ
เออนักเตะทีมชาติสเปนก็ต้องบอกว่าสเปนยุคนั้นราอูน่าจะดังสุดแล้วแหละ
ใช่ครับผม
กองหน้าเท้าซ้ายนะเบอร์7ของเรอัลมาดริด
ครับ
ต้องบอกเบคแฮมตอนนั้นย้ายจากแมนยูไปมาดริดนี่อดเบอร์7เพราะลาอูใส่อยู่ใคร
อ่า
ก็ดึงเบอร์7ไปไม่ได้
ครับผม
ลา อูผมชอบตรงที่เขาที่แบบเป็นกองหน้าคลาสสิกอ่ะคือไม่ได้คล้ายๆอองลีอ่ะไม่ต้องยิงแรงยิงทา
เนี่ย ใช่ครับ
งยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคม
ครับ
เป็นลาอูกอนซาเลสผมว่าเป็นกองหน้าที่ยิงบอลค่อนข้างฉลาดนะครับเล่นบอลฉลาด
ครับ ครับผม
คือผมเลือกกองหน้า striker ผมสองคนนี่คนละสไตล์เลยนะปาติตูต้านี่อัดหนักลาอูนี่ยิงทาง
นั่นเลยสิโอ้โห
เออ
ครับ
ต่างกันเลย เป็นไง11คนแรกผมเจอข้าวโพดวัดกันได้ไหมข้างหน้าคุณกับข้างหน้าผมลาอูกับปาติสตูต้าเจอกับอะไรนะ
โอ้โห
ฟิโก้อองลีโรนัลโด เออ
ประตูผมนี่ <laughs> น่าจะแบบ
เออโอลิเวอร์คานโอลิเวอร์คานเดี๋ยวผมส่งบาติตูต้าไปหวดอย่างเดียว
<laughs> ลาอูจ่ายอย่างงี้อ้าวบาติสตูต้ายิงเออครับ
อ่า เออ ใช่พาเวลเน็ตเวดปั้นเกมโอ้โหเซดอฟดาวิดลุยเวียร่าตัดเกมอื้อหือ
เออ ครับ <laughs>
ลาอูตัวชงตัวพักบอลข้างหน้า
ใช่
โอ้โหสุดแล้ว
ครับ สุดแล้ว
สำรองผมครับ
ครับ เออ
เมื่อกี้สำรองข้าวโพดไปแล้วอันนี้สำรองผมผู้รักษาประตูผมก็ยังเลือกอิตาลีสมัยก่อนผมยอมรับว่าประตูอิตาลีดีจริงฟรานเชสโกตอโด
ครับ โอ้
โอ้
เฮ้ยผมลืมเขาไปแล้วเนี่ยคนเนี้ย
รูปร่างยาวสูงใหญ่เหนียวมากอยู่กับฟิออเรนติน่าครับฟรานเชสโกตอโด
ครับ ครับผม ครับ
ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนอะตอนเด็กๆผมก็แบบชอบมากเลยนะเวลาเล่นเกมหรือเวลาเราคิดอะไม่บุฟฟอนก็ตอโดสองคนนั่นแหละสลับกัน
อ่า ครับ
อืม อ่าแผงกองหลังสำรองผมสองคนครับเทพทั้งคู่โทนี่อดัมครับกองหลังทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอล
เออ โอ้โห ครับ
เออเซนเตอร์ฮาฟผมว่าโทนี่อดัมนี่ก็ถือว่าเป็นโอ้เซนเตอร์เบอร์ต้นๆเลย
โอ้โห
พอๆกับโซแคมเบลอ่ะ
ใช่ ครับ
คือมันมียุคหนึ่งที่อดัม ใกล้ๆแขวนสตั๊ดและโซแคมเบลก็เพิ่งขึ้นมา
ครับ เออน่าจะมีมาร์ติน
แล้วผมจำได้เลยมัน
มาร์ตินคีโอนเนอะ
เออ เออใช่
ครับ
ผมชอบอาร์เซนอลยุคนั้นยุคโทนี่อดัมมากเลยอะไรนะโทนี่อดัมแบบที่เขาโพดบอกคู่กับมาร์ตินคีโอน
ครับ ครับเออ
แบ็คขวาเป็นลีดิกสันแบ็คซ้ายเป็นไนเจลวินเทอร์เบิร์นประตูเป็นเดวิดซีแมน
โห โอ้โห
อังกฤษล้วนหายากมากนะพรีเมียร์ลีกสมัยนี้อังกฤษล้วนน่ะ
ใช่ใช่ ครับ
back four กับประตูเป็นอังกฤษหมดอ่ะอืม โทนี่อดัมแล้วครับอีกหนึ่งคนฮาเวียร์ซาเนติ
ครับ
คนนี้ก็เป็นทางแบ็คขวารวมถึงเล่นมิดฟิลด์ตัวรับเซนเตอร์ก็ได้อาร์เจนตินาอยู่กับอินเตอร์มิลานก็ต้องบอกโอ้โหฮาเวียร์ซาเนตินี่ก็สุดยอด
โอ้โห ใช่ ครับ
มิดฟิลด์ครับชื่อนี้คุ้นๆอันโตนิโอคอนเต้
ครับ โลคอนเต้
เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมอิตาลีอีกแล้วยูเวนตุส
ครับ ครับ
ปัจจุบันคอนเต้ก็ดังเนาะเป็นผู้จัดการทีมล่าสุดก็เพิ่งไปคุมทีมนาโปลี
เออ ครับ ครับผม
น้องๆดูอาจจะแบบว่าเอ๊ะคอนเต้อ้าวเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยแต่สมัยก่อนเขาเป็นนักเตะผมอยากบอกว่าโอ้โหเขาเก่งมากคอนเต้เนี่ย
ใช่ ใช่
สไตล์ดุดันคล้ายๆกับรอยคีนแพทริกเวียร่า
เออ
ส่วน playmaker ผมนี่ติดใจทีมชาติอิตาลีเหมือนกันนะเนี่ยฟรานเชสโกตอตตี้เลือกมาโดยที่ไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
โอ้โห
เพิ่งมาดูทีหลังเนี่ยฟรานเชสโกตอตตี้ครับ playmaker ทีมชาติอิตาลีของ
อันนี้
AS โรม่า
อยู่ในดวงใจผมเหมือนกันตอตตี้
เออ
ครับ
ตอตตี้เป็นคนหนึ่งที่ผม
ตอตตี้บัตโจ เออ
เออตอตตี้บัตโจยุคนั้นเนาะยุคนั้นอิตาลีผมว่าเป็นทีมที่ซูเปอร์สตาร์เยอะสุดแล้วแหละ
ครับ ครับ ใช่ช่วงนั้นโอ้โหครับ
ฟรานเชสโกตอตตี้นี่ก็ได้ฉายาเป็นราชาหมาป่าเพราะว่าอยู่กับโรม่าทีมเดียวเหมือนกัน
เออ โอ้ใช่เลย
เหมือนเปาโลมาลดินี่อ่ะ
ครับ
อยู่จนแขวนสตั๊ดเลย ก็ต้องบอกเป็น playmaker ที่ผมชอบนะเขาเล่นเล่นบอลฉลาดอ่ะ
ใช
การจ่ายบอลการอะไรอย่างเงี้ย
่
แต่ว่าถ้าเลือกตัวจริงก็เลือกพาเวลเน็ตเวดก่อนนี่
เออครับผม
ตอตตี้เป็นสำรองก่อนเอาไว้เปลี่ยนเกมได้
เออ
ศูนย์หน้าครับผมเลือกให้เขาโพดเลยอารันเชียเลอร์ครับ
ไม่ใช่
ไม่แต่อันนี้ชอบส่วนตัวชอบส่วนตัวไม่ได้เลือกให้เขา
โอ้โห โอ้
ก็คือแบบเขาเรียกว่าอลันเชียเรอร์ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติอังกฤษแต่อยู่กับนิวคาส่เซิลเนาะ
ครับ ใช อุ้ยนี่ก็ยิงหนักเหมือนกัน
hot shot hot shot
ฮอตช็อตครับ
เออผมก็เพิ่งสังเกตนะทีมผมเลือกมานี่เลือกแต่กองหน้าแบบตีหนักๆนั่นเลย <laughs> ใช้คำนี้เลย
เออ
บาติสตูต้ากับเชียเลอร์นี่สไตล์เดียวกัน
ตีหนักๆครับ โอ้โห
และอีกหนึ่งคนก็สไตล์เดียวกันเดนิสเบิร์กแคมป์
อ่า
เนเธอร์แลนด์อาร์เซนอล
โอ้ยนี่ก็คลาสสิกครับ
สไตล์คลาสสิกเหมือนลาอูคอนซาเลสเออผมว่าเออผมก็เลือกมานี่แบบทรงคล้ายกันนะ
ครับ ครับ
ถ้าลูกในความทรงจำผมเดนิสเบิร์กแคมป์อ่ะ เป็นลูกที่อาร์เซนอลน่าจะยิงนิวคาสเซิลมั้งที่ลูกตอกส้นสะกิดส้นแล้วหลบอ่ะ
อ้าวใช่ หลบแล้วก็ยิง
แล้วก็ดีดอ่ะ เออ
ครับ
โอ้ตั้งแต่ผมดูบอลมาผมยังไม่เห็นใครทำได้เหมือนเดนิสเบิร์กแคมป์เลยนะลูกเนี้ย
ใช่ใช่ ครับ
มันคลาสสิกมากอ่ะคลาสสิกมากน้องๆไปหาไฮไลท์ดูได้เลยผมบอกเลยว่าแบบ
ใช่ใช่ ครับผม
ยอดลูกเนี้ยเออ
ครับ
อ่า สรุปทีมออกมาครับนี
เออ่ ครับผม เอ็ดการ์ดบิ
บุฟฟอนเป็นประตู
ครับ
คานาวาโลแคมเบลตูลามอรินีมิดฟิลด์เวียร่าเน็ตเวดดาวิดเซดอฟลาอูบาติสตูต้า
เออ ครับ
ให้คนทางบ้านคอมเมนต์ดีกว่าทีมผมกับข้าวโพดใครจะชนะ
อีกจ้ะ
<laughs> เออ
โอ้โห
ต้องบอกว่าอ่ะกติกาเราเลือกไม่ซ้ำกันด้วยถูกไหมแล้วก็ห้ามเลือกทีมตัวเอง
ครับ เออ
อ่ะแต่ถ้าสมมติ เราเลือกทีมตัวเองได้ข้าวโพดจะเอาใครมาใส่ในทีมในฝันมั่งอ่ะ
ทีมในฝันเรื่องของทีมตัวเองก็เป็นอลันเชลเลอร์แหละครับ
ใช่สมมติ คงมีอลันเชียเลอร์ใช่ไหม
ครับ
อืม ถ้าผมนะ ผมคิดว่าถ้าผมเลือกจริงๆนะน่าจะติดเยอะอะถ้าแมนยูยุคนั้นคือมันสุดอยู่แล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรปีเตอร์ชไมเคิลที่เขาโพดเลือกหนึ่งละ
ครับ คันโตน่าหรือเปล่า
เออแคนโตนาคือแคนโตนาก็คงอยู่หนึ่งในนั้นแต่ผมยังรู้สึกว่า มันก็ยังไม่สุดในวัยที่แบบเราจะเลือกแคนโตนาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ถ้าพูดถึงแมนยูคนอื่นๆนะผมจะเลือกเนี่ยยับสตัม
เฮ้ยเออกองหลังคือสุดยอด
ยับสตัมนี่ก็คือ สุดเลยอะกองหลังทีมชาติฮอลแลนด์
ใช่ ครับ
ถ้าแบ็คขวาผมก็คงเลือกแกรี่เนวิลอะแกรี่เนวิลยุคนั้นก็คือแบบไม่มีใครเกินอะ
ครับ
อืมถ้ามิดฟิลด์เขาคงเลือกสี่คนเลยครับเบคแฮมสโคคีนกิ๊ก <laughs> ไม่ต้องคิดเลย
โอ้โห
ชุดนี้นี่คือแบบลงตัวสุดแล้วอ่ะ
ใช่ โอ้โห
อืม แต่ถ้าเลือกกองหน้าแบบที่ข้าวโพดถามว่าอะแคนโตนาใช่ไหม
ครับ
อ่ะผมก็ยอมรับว่าผมมาดูแคนโตนาช่วงปลายๆที่เขาจะเลิกเล่นละ
เออ พอๆกันครับ
เออเออแต่ถ้ากองหน้าที่ผมชอบนะเป็นอดีตนักเตะนิวคาสเซิลด้วย
ชิโดล่าเหรอ
ไม่แอนดี้โค
อ๋อ โคยอก
เออ
เออ
เออโคยอกใช่คู่โคยอกนี่คือสุดยอดเลย
ครับ เออ
แต่ถ้าผมชอบอ่ะผมชอบแอนดี้โคมากกว่าแอนดี้โคคือแบบ เร็วยิงบอลดีอะไรอย่างเงี้ยคมด้วยจังหวะสุดท้ายอ่ะอืม
ครับ
อันนี้คือทีมของเรียกว่าตู่ยูไนเต็ดกับนิวกับข้าวโพดยูไนเต็ดนะเจอกัน
โอเค ครับผม
เออครับผม ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรคอนเทนต์ใหม่ๆในช่อง The 55 รีวิว
ครับผม
ถ้าเขาเรียกอะไร เพื่อนเพื่อนพี่ๆดูแล้วชอบ
ครับ
อยากให้ทำ EP แบบนี้อีกลองคอมเมนต์มา
เออ เออ
ไม่แน่ EP หน้าจะเป็นนักเตะในชุดปัจจุบัน เอาแบบยุคปัจจุบันเลย
เอ้า
เลือกมาเลยคนละ11คน ห้ามเลือกทีมตัวเองเหมือนเดิม
โอเค <laughs> ได้เลย
เออแต่ถ้าถามความคิดผมนะ
ครับ
ผมว่าเลือกนักเตะปัจจุบันนะเลือกยากกว่าสมัยอดีตนะ
ใช่ใช่
ไม่รู้นะ ไม่รู้ข้าวโพดคิดเหมือนผมอะนะ
เหมือนมันไม่มีตัวแบบปุ๊บเด่นขึ้นมา
เด่นๆขึ้นมา
ใช่มันพอๆกันหมดครับ
ใช่ แต่ถ้าถามข้าวโพดเล่นๆอย่างเงี้ยท้ายคลิปแล้วไม่เป็นไร ถ้าเลือกประตูได้หนึ่งคนปัจจุบันนะ ปัจจุบันที่ยังไม่เลิกเล่นนะ
โอ้โห
คุณเลือกใคร คิดยากไหม
นั่นน่ะสิ โอ้โห
เออผมว่าคิดยากนะ
ใช่ โอ้โหเออ
ประตูที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันคือใครอ่ะ
มัน
เออ
ใกล้ๆกันเลยอ่ะ
อืม แต่ถ้าข้าวโพดเลือกได้หนึ่งคนเลือกค่ะ
โอ้โห อะชุดปัจจุบันเลยครับ
เออเอาปัจจุบันที่ยังเล่นอยู่อะครับ
อย่า
ใช่ไหมคิดอารมณ์อันนี้ไม่เป็นไรครับอารมณ์เดียวกับผมไหมแบบสมมติ
อย่า มัน มันใกล้แบบ
มีคนดูบอลมาถามเราอย่างเงี้ยถามว่าแบบเอ้ยปัจจุบันคุณจะเลือกใครเป็นประตูมือหนึ่งอย่างเงี้ยผมคิดนานมากเลยนะแต่ถ้าถามสมัยก่อนเนาะไม่โอลิเวอร์คานบุฟฟอนชไมเคิลมันเลือกง่ายมากอ่ะ
ใช่ โอ้โหรู้เลย ครับ ใช่ แต่บางทีเหมือนแบบเออคือเขาก็กำลังพีคๆนะแล้วแบบ
เออ อืม
ย้ายสโมสรไปอย่างเงี้ยกราฟตกเลยปั๊บ
เออใช่ ใช่ถูกต้องครับอืมนั่นแหละ
ครับ
ถ้าถามปัจจุบันผมเหรอโอนาน่าก็ไม่ใช่อะถ้าพูดถึงประตูยุคปัจจุบันของเราสองคนเนาะโอนาน่ากับโป๊ปก็ยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบ
ครับ เออใช่
เป็นซูเปอร์สตาร์ผู้รักษาประตูอะถูกไหม
ครับ
อืม คูตัวของเรอัลมาดริดเหรอไม่ใช่
ดารานุมา
นอยเออร์ของบาเยิร์นเหรอ
ดารานุมาก็ผีเข้าผีออก
ดอนนารุมม่าก็ไม่ได้ผมว่ามองว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ
เออ
ถ้ามองดีสุดตอนนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นนอยเออร์ของบาเยิร์นแหละเยอรมันอะอาจจะแบบเล่นนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ ที่แบบฟอร์มอย่างเออ
ใช่
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอดูนี่ไงยูโร
โอ้โห ครับ
2024ดูดิ
ใช่ใช่
จะมีนักเตะคนไหนเด่นขึ้นมา
ครับผม
อ่ะแต่ถ้าพูดถึงกองหน้ายุคปัจจุบันข้าวโพดนึกถึงใครคนแรกอันนี้น่าจะง่ายหน่อย
อะ ฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ครับ
เออ เออคิดเหมือนผมเลยผมก็คิดฮาแลนด์
ครับ
ไม่ฮาแลนด์ก็เอ็มบัปเป้อะ
อะใช่ใช่
เออ แต่
ครับ
แปลกนะเราไม่คิดถึงเมสซี่กับพี่โดนะพี่ CR7 เนี่ย หรืออาจจะแบบด้วยความที่มันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มแก่แล้วเนาะ
เออ ใช่
เมสซี่กับโรนัลโดเริ่มแก่ลงไปแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่ายุคถัดไปน่าจะเป็นยุคของฮาแลนด์กับเอ็มบัปเป้นี่แหละ
ใช่
เออ โอเค อันนี้เป็น EP ทีมในฝันของเราสองคนในวัยเด็กเนาะน้องๆลองคอมเมนต์กันมา
ครับ ครับ ครับ
เคยได้ยินชื่อกี่คน เอาอย่างนี้ดีกว่า
นั่นน่ะสิ
แต่ถ้าคุณอายุ ถ้าคุณฟังคลิปเราสองคน เรารู้จักนักเตะทุกคนแปลว่าคุณเลข3ขึ้น
เออ
ต้องบอกอย่างนี้
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
แน่นอน คุณเลข3ขึ้นแน่นอนถ้าคุณรู้จัก
ครับ
ถ้าสมมุติคุณมีนักเตะคนอื่นในดวงใจ ลองคอมเมนต์เข้ามาดู
เออได้เลยครับ
ว่า คุณมี 11 คนแรกยังไง อันนี้คือ 11 คนแรกที่เรารู้สึกว่า ถ้าตอนเด็กเราเลือกได้เนี่ย เราจะเลือก 11 คนนี้แหละ
ใช่
กับสำรองอีก 7 คน
ครับ
โอเคครับ EP นี้ ทีมในฝันในวัยเด็ก อาจจะมี EP ถัดไปก็ได้นะ
ครับ อ้าวครับ โอ
โอเคครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ